ป่าแห่งนี้ไม่เคยต้อนรับคนนอก พรานบุญพึมพำกับตัวเอง ขณะกางแผนที่เก่าคร่ำคราออกดู สายตาคมกริบไล่มองไปตามเส้นทางที่จางหายไปในหมอกหนาเบื้องหน้า แม้จะผ่านป่ามานับครั้งไม่ถ้วน แต่ความรู้สึกกระสับกระส่าย ยามก้าวเข้าสู่ป่าดงดิบยามรุ่งสางไม่เคยจางหาย พรานบุญบรรจงแกะสลักยันบนไม้จันหอมด้วยมีดคู่ใจ จากนั้นจึงผูกติดไว้ที่ต้นไม้ใหญ่ริมทางเข้าป่า พร้อมกับจุดธูปสามดอกปักลงดิน ควันธูปสีขาวลอยอ้อยอิ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าที่เริ่มมีแสงอ่อนๆรำไร ลูกขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา หากต้องล่วงเกินโดยไม่เจตนา ขอให้การเดินทางครั้งนี้ปลอดภัย เขากล่าวเสียงแผ่วเบา เป็นพิธีที่พรานทุกคนพึงกระทำก่อนเข้าสู่ดงพญาเย็น พรานบุญเดินตามรอยเท้ากวางป่าที่ทิ้งไว้บนพื้นดินชื้นแฉะ ลึกเข้าไปในป่า เสียงฝีเท้าของเขาสงบนิ่ง จนกลืนไปกับเสียงธรรมชาติรอบกาย ทว่าจู่ๆ เขาก็ชะงักฝีเท้า สายตาจับจ้องไปยังรอยเท้าขนาดใหญ่ที่ไม่คุ้นตา ที่ปรากฏอยู่ข้างรอยเท้ากวาง รอยเท้าที่ดูเหมือนมนุษย์ผสมกับสัตว์ร้าย หรือรอยขีดข่วนขนาดมหึมาบนลำต้นไม้สูง ที่ดูเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนัก หัวใจของพรานเฒ่าเต้นระรัวอย่างผิดจังหวะ นี่มันรอยอะไรกัน เขาพึมพำกับตัวเอง สายตาของพรานบุญกวาดมองไปรอบๆ เขาเห็นร่องรอยประหลาดบนพื้นดิน เป็นทางยาวคล้ายบางสิ่งขนาดใหญ่ลากผ่าน และกิ่งไม้ที่ถูกหักโค่นลงมาอย่างผิดธรรมชาติ เหมือนมีแรงมหาศาลมากระทำ รอยเท้าของสัตว์ป่าทั่วไปไม่ใช่แบบนี้ เขาเดินเข้าไปใกล้ ค่อยๆซูมสายตาเข้าไปที่ร่องรอยนั้นช้าๆ เมื่อความมืดโรยตัวลงมา พรานบุญตัดสินใจตั้งแคมป์ชั่วคราว เขาจุดกองไฟเล็กๆ เพื่อให้ความอบอุ่นและขับไล่สัตว์ร้าย พรานเฒ่านั่งเฝ้ากองไฟอยู่เพียงลำพัง ท่ามกลางความมืดมิดของป่า ที่มองไม่เห็นอะไรนอกจากแสงไฟริบหรี่จากกองเพลิง ความเงียบสงัดเข้าปกคลุมจนรู้สึกอึดอัด เสียงจิ้งหรีดเรไร รวมถึงเสียงลมพัดกระทบยอดไม้ทำให้รู้สึกหนาวสะท้านถึงขั้วหัวใจ สงสัยคืนนี้คงต้องอยู่ยาว เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ ดวงตาของพรานบุญเบิกกว้างจ้องมองออกไปในความมืดมิด ทันใดนั้น เขาก็เห็นแสงวูบวาบสีเขียวอมแดงคู่หนึ่งปรากฏขึ้นกลางป่าลึก แล้วหายลับไปอย่างรวดเร็ว ราวกับภาพลวงตา หัวใจของเขาเต้นระรัวจนแทบจะทะลุออกมานอกอก อะไรน่ะ เขาเอ่ยถามตัวเองเบาๆ ความหวาดกลัวเริ่มคืบคลานเข้าปกคลุมจิตใจของพรานเฒ่า พรานบุญรีบคว้าตะเกียงขึ้นมา พร้อมกับชูส่องไปยังความมืดเบื้องหน้า ท่ามกลางแสงสลัวของตะเกียง เขาเห็นเงาตะคุ่มขนาดใหญ่ ยืนอยู่ระหว่างต้นไม้ มองเห็นรูปร่างไม่ชัดเจน แต่ดูน่ากลัวและน่าขนลุก เงาประหลาดนั้นดูคล้ายมนุษย์ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด มันสูงใหญ่และบิดเบี้ยวจนเกินธรรมชาติ พรานบุญรู้ได้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่สัตว์ป่าทั่วไปที่เขาเคยเจอ แกเป็นใคร พรานบุญตะโกนถามเสียงสั่น มือของพรานบุญสั่นเทา ขณะหยิบมีดหมอเล่มเก่าแก่ออกมาจากฝัก เหงื่อการไหลซึมลงมาตามขมับจนเปียกชุ่ม หัวใจของเขายังคงเต้นระรัวอย่างควบคุมไม่ได้ แต่แววตาของพรานเฒ่ากลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ ถ้ามันเป็นผีก็จะสู้ เขาพึมพำกับตัวเอง พยายามรวบรวมสติทั้งหมดที่มีอยู่ ทันใดนั้น เงาลึกลับก็พุ่งเข้าใส่พรานบุญอย่างรวดเร็ว เสียงปืนดังขึ้นหลายนัด พร้อมกับแสงแฟลชวูบวาบตัดผ่านความมืด พรานบุญปัดป้องด้วยมีดหมอคู่ใจที่สะท้อนแสงไฟจากกองเพลิง การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดท่ามกลางความมืดมิดของป่า ที่เต็มไปด้วยเสียงคำรามและเสียงโลหะกระทบกัน เมื่อแสงแรกของรุ่งสางสาดแสงเข้ามาในป่า พรานบุญนั่งหอบอยู่คนเดียวในสภาพเหนื่อยล้า เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งตามตัว มีรอยขีดข่วนและบาดแผลเล็กน้อย แคมป์ของเขามีร่องรอยความเสียหาย ข้าวของกระจัดกระจายราวกับเพิ่งผ่านศึกหนักมา เขามองไปยังทิศทางที่เงาลึกลับหายไป โดยมีสัญลักษณ์ลึกลับบางอย่างถูกวาดไว้บนพื้นดินด้วยกิ่งไม้ที่หัก มันยังไม่จบ พรานบุญพึมพำกับตัวเองด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น